เอ ชุติมา ร่วมเปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงและแสตมป์ ช้อยซ์ ศาสตร์ชะลอวัยเพื่อสุขภาพ เรือนลดาท่องเที่ยววิถีไทยและบริษัท วาย.U Success จำกัด นำทีมโดยคุณยลดาซื่อตรง ประธานบริหารบริษัท จัดแถลงข่าวเปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ทับทิมแดง และแสตมป์ ช้อยซ์ ศาสตร์ชะลอวัยเพื่อสุขภาพ ได้ผ่านการทดลองและผ่านการยอมรับจากองค์กรอาหารและยา งานนี้ได้นักแสดงสาว เอ ชุติมา นัยนา เข้าร่วมเปิดงานในครั้งนี้ โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังเพิ่มเติมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน ผู้ชมนะคะดิฉันวันนี้ก็คุณยลดาซื่อตรงนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงแล้วก็สแตมช้อยนะคะซึ่งตอนนี้ดิฉันผลิตสแตมช้อยกับทับทิมแดงออกมาก็เพื่อ วัตถุประสงค์เป็นยารักษาเป็นอาหารรักษาโรคนะ
อาหารเสริม
เป็นอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้ผลิตออกมาแล้ว แล้วก็มีผู้ทดลองใช้จริงนะคะ ก็ ดีค่ะ มีกระแสตอบรับได้ดีมากนะคะ แม้แต่ว่าคนที่อยู่ณตรงนี้เขาก็ได้ใช้จริง ได้จริงก็เลยบอกต่อนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้วิจัยออกมาได้ 18 ปีแล้วนะคะเพิ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งสเต็มช้อยทั้ง ทับทิมแดง
ค่ะ
นะคะ
อย่างตัว Stem Choice เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวสแตมชอยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เป็นสเต็มเซลล์ผลิตออกมาในรูปแบบผงทานแล้วก็คือจะต้านริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็น ความแก่ความชรา แล้วก็เข้าไปถึง DNA เลยนะคะ ไม่ว่าจะปวดเข่าปวดข้อก็สามารถช่วยได้เหมือนกันค่ะ
แสดงความยินดีค่ะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ได้ลองทานมา 4 วันแล้วค่ะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองสูงมากเพราะยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ แล้วก็เรื่องการแบบว่า anti aging ชะลอวัยชราอะไรเงี้ยพี่จะชอบมาก เพราะเราอายุเยอะแล้วค่ะ กลัวที่สุดคือกลัวการเจ็บป่วย กลัวการที่แบบว่า เวลาที่ทำงานหนักๆ เวลาวูบไปเจ็บป่วยเงินไม่ได้ใช้ไงกลัวไงนะเดี๋ยวให้คนอื่นใช้ตอนนี้ใช้เองแล้วอะใช้เองแล้วก็เลยต้องดูแลตัวเองสูงมากค่ะ
อา
มาเจอตัวเนี้ยของพี่ยลดาแล้วก็ลองทานดูอ่ะอันนี้เข้าวันที่ 4 แล้วค่ะ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้อะไรก็รู้สึกว่าเรารู้สึกตัวเองเองนะคะรู้สึกดีขึ้นเนื่องจากว่าปกติเนี่ยอากาศเปลี่ยนพี่จะต้องฮึดฮัดและหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วข้อสำคัญเป็นคนนอนน้อยมากค่ะเพราะว่าเปิดร้านอาหารกลางคืนเปิดผับอะไรเงี้ยค่ะนอนวันละแค่3-4 ชั่วโมงแล้วอายุเยอะขนาดเนี้ยคนนอนน้อยอายุเยอะขนาดมันวูบได้มันก็ทำให้เราอ่ะทำสุขภาพเราเสื่อมแล้วก็ทำให้เราแก่ตัวนี้ทานแล้วรู้สึกตอนเช้าตื่นแล้วรู้สึกสดชื่นสำหรับตัวเองนะคะก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวลองติดตามผลต่อๆไปของเรานะคะครบเดือนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้ฟังอีกทีนึง
ก็ของแป้งอะค่ะจะทานเป็นตัวทับทิมแดงตัวเนี้ยค่ะก็โดยปกติอะค่ะจะมีปัญหาพวก เรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบพวกผดผื่นแล้วก็จะมีปัญหาแบบสิวริ้วรอย ก็พอหลังจากทานไปแล้วอะค่ะหนึ่งกล่องตัวเนี้ยของแป้งอะจะเห็นเลยว่าแบบจากผดผื่นอย่างเงี้ยค่ะมันยังเป็นรอยอยู่เลยนะคะก็คือแบบมันหายจริงๆค่ะแล้วก็ตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องของแบบผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วยอะค่ะ
ค่ะ ติดต่อมาได้ทางบริษัท YU Success นะคะ หรือว่าช่องทาง Line แอดนะคะ RUANLADA ได้เลยค่ะ หรือจะโทรเบอร์โทร 0983569793 ได้เลยค่ะ
ก็อยากจะใครที่รักสุขภาพอะอยากจะลองเปิดใจแล้วก็ลองทานดูไม่ต้องเชื่อที่พวกเราพูดก็ได้เพราะเอเองอะเป็นคนที่จะทานอะไรอะค่ะต้องลองด้วยตัวเองอะอันนี้เพิ่ง4 วันอาจจะไม่ได้พูดได้เต็มที่ขอให้ลองสักเดือนนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันจะรู้จักตัวเองเองนะคะดังนั้นก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพคือบอกว่าสุขภาพที่ดีอะเงินหาซื้อไม่ได้นะคะดูแลตัวเองกันไม่ดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วจะแก้ไม่ทันค่ะ
ก็ในเรื่องของระบบการตลาดนะคะภายใต้แบรนด์มาแรงนะคะผลิตภัณฑ์2รายการก็คือทับทิมแดงแล้วก็สแตมช้อยซึ่งทางคุณพี่ยลดานะคะเจ้าของแบรนด์เนี่ยได้วางแผนไว้นะคะก็คือจะจัดเป็นระบบการตลาดแบบซิงเกิลนะคะหรือเปิดระบบในส่วนของตัวแทนนะคะจะมีหลาย step ด้วยกันนะคะตั้งแต่ dealer ประจำจังหวัดนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแทนระดับรองลงมาทั้งหมดเนี่ยจะประมาณ5 step นะคะซึ่งจะมีในส่วนของตัวเลขหรือการซื้อราคาแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็ยังจะมีในส่วนของการสะสมในเรื่องของการ ยอดขายให้กับในส่วนของ dealer ต่างๆเช่น dealer ประจำจังหวัดนะคะจะมีรายได้ได้อย่างไรหลังจากที่คุณเปิด dealer กับเราไปแล้วนะคะจะมีการส่งเสริมในส่วนของการสนับสนุนเรื่องของตัวเลขอีกด้วยนะคะ ฉะนั้นภายใต้แบรนด์มาแรงนะคะ ผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงแล้วก็สแตมช้อยเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าวันนี้ เรานะคะโดยการนำของคุณพี่ยลดาซื่อตรงนะคะ จะทำให้ตลาดเนี่ยโด่งดังอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ไม่ว่าจะในประเทศและต่างประเทศ
ในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศ
ค่ะ
ใกล้เคียงนะคะเราจะตีตลาดออกมาตรงนี้เพราะว่าแบรนด์ของมาแรง
ค่ะ ค่ะ
ภายใต้สแตมช้อยกับ ทับทิมแดงนี้
ค่ะ
ลิขสิทธิ์ของบริษัท YU Success
ใช่ค่ะ
แต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ
ค่ะ
ส่งออก ต่างประเทศได้รอบบ้านรอบเมืองนะคะ
ตอนนี้ก็ทำในเรื่องการส่งออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ ค่ะ การส่งออก
ค่ะ